ช่วงนี้ก็เป็นฤดูการเก็บเกี่ยวข้าวนะคะ ในภาคอีสาน โดยตรงนี้ก็เป็นในพื้นที่ของบ้านเจียด ตำบลเจียด อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี อันนี้ข้าวนาเพิ่น อันนี้เป็นข้าว กข ข้าวเหนียว อันนี้ข้าวนาเฮา เกือบแม่นบ่ได้ข้าว เฮ็ดนาแบบมักง่าย หว่านไว้ มาตัด แล้วก็มาใส่ปุ๋ย แล้วก็มาเกี่ยว มานาสามครั้ง แต่ค่าลงทุนก็เบิดแล้ว หว่านก็จ้าง ใส่ปุ๋ยก็จ้าง เกี่ยวก็จ้าง เป็นพื้นที่นาทั้งเบิด 4 ไร่ มาถ้าฟังเบิ่งว่าผลผลิตปีนี้สิได้น้อยได้หลายส่ำใด เดี๋ยวสิมาบอกราคาขายในคอมเมนต์เด้อจ้า